สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกท่านนะฮะคลิปนี้มาตามนัด เป็นชุดหวยรัฐบาล3ตัวบนชุด3ตัวบน มีเน้น4ชุดตรง4ชุด3ชุด6กลับ แล้วก็อีก1ชุด3กลับ ก็คือมีเลขเบิ้ล เลขเบิ้ล งวดนี้ทำได้แค่เบิ้ล1ตัวเท่านั้น คือ1เลขนะ วันนี้ลง3ตัว ของรัฐบาล พรุ่งนี้2ตัว เมื่อคืนวานลง2ตัวล่างของรัฐบาลแต่ไม่ได้เขียนไปว่ารัฐบาล เดี๋ยวต้องเขียนซะหน่อย รอสักแป๊บ รัฐบาล เดี๋ยวคนที่เข้ามาดูใหม่จะไม่รู้ว่าเป็นหวยอะไร หวยรัฐบาลนะฮะหวยรัฐบาล เพราะว่าฮานอยไม่ได้ลงและใครอยากจะได้ก็ เข้าไปในไลน์นะขอผมจะส่งไปให้วันนี้ก็ ขอมา 4-5 เจ้า ให้เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่า หัวหมอก็รู้ๆนะฮะ เขาเล่นหัวหมอกันส่งไป100 คน100 เบอร์ ตั้งแต่00ยัน99คนที่1ก็0กับ9อะไรเงี้ย <coughs> คนที่2ก็0กับ8 คนที่3ก็0กับ7จนฝ่าจะได้100 คนก็100 เบอร์100 คนก็ถูก1คนส่งไป1,000 คน ถูกเท่าไหร่ละ10 คน10,000 คนถูก100 คนแค่นี้เขาก็ได้เยอะแล้ว พอถูกทีเขาก็ไลน์ไปขอ 2,000 3,000 10,000 ก็ คนแรกนะคือเจ๊ตุ๊ก นี่นะฮะ0กับ5เฉพาะกิจ กาชาดและพิเศษ หวยออก249ข้างล่าง75นะเฉพาะกิจ <coughs> แล้วก็ พิเศษนี่ไอ เฉพาะกาชาดนี่ออกอะไรไม่ได้จดไว้ นี่นะให้เหมือนกัน นี่นะ0กับ5แล้วก็6กับ4อันนี้ก็ ใครอ่ะ คนละคนนะฮะ0กับ5 6กับ4อันนี้ก็0กับ5 6กับ4 วันนี้นะวันนี้เวลาดูด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าหวยออกเลยมาส่ง อันนี้ก็0564นะ นี่นะ4คนที่ให้ไปขอมา4ก็ให้4แต่ให้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่า <laughs> แบบหัวหมอให้หัวหมอ <laughs> บุญช่วยทรัพย์สินก็ขอมาแล้วขอตัววิ่งไปด้วยก็ที่ผมให้ไปนะคือตัววิ่งเอาไปวิ่งเอาไปรูดนะ <coughs> ไอ้ ปกติก็ออก930นะฮะแล้วก็92ส่วน VIP นั้น ปกติ VIP ให้4กับ6นะฮะออก446แล้วข้างล่าง17ข้างล่าง71ก็ เห็นเจอตุ๊กบอกว่าได้หน่อยหนึ่ง <laughs> ได้โหลดวิ่ง <laughs> ก็ <coughs> คือมาทุกตัวนะฮะมาทุกตัว อ๋อ ไอ้5ก็ไปออก เดี๋ยวผมดูอีกเดี๋ยว ผมอยู่ในนู้นแล้วไม่ทันแล้ว ดูในนี้ก่อน ดูใน YouTube สักพัก กาชาดออก009ฮะข้างล่าง27ก็ เข้าทั้ง0ทั้ง5นะฮะคือกาชาดกับ เฉพาะกิจ แต่ว่า พิเศษไม่มานะฮะเพราะว่ามันมา46 VIP เลยไอ้ปกติพิเศษไม่มา มาปกติแล้ว VIP นี้มาทั้ง4ทั้ง6เลยก็ออก446ก็ได้ตังค์ไป <coughs> ก็ <coughs> เจตุก็ช่วย มา300 บาท ได้ไป2หน่อยมั้ง3หน่อยดิเพราะว่าถ้านั่นจริงๆก็ปกติเข้าศูนย์ ก็ที่ใส่ไปอ่ะ <coughs> แล้วก็ VIP นี่มาทั้ง4ทั้ง6 4มา2ตัวเลย <coughs> ก็ยังไออยู่ เดี๋ยว อมยาแก้ไอสักหน่อย พูดอาจจะไม่ชัด <laughs> ก็อย่าลืมนะฮะ พรุ่งนี้ลง2ตัวบน แล้วก็เมื่อลืนนี้ ก็จะลงสูตรดับหลัก10บนดับ2เลขให้ ดับ2เลขผมใช้มาตลอดนะไม่ใช่ว่าย้อนหลังไปได้5-6 งวดแล้วมาลงแหกตาชาวบ้านเขาไม่เอาอะผม นะ ย้อนหลังใครๆก็ถูก แต่ผมใช้เดินหน้ามาตลอด วันนี้ก็ มีพวกตามมาอีกหนึ่งคนนะ ให้ <coughs> วิ่ง5ล่าง แล้วก็ชุดเน้นก็57เหมือนผมเลย 75 75 57 ก็ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะแต่เหมือนกันเลยเพิ่งออกมาเมื่อสัก 4-5 ชั่วโมงที่แล้วนี่แหละ ดีนะถ้าที่เราลงก่อนถ้าไม่ลงก่อนเดี๋ยวหาว่าเรา ลอกข้อสอบอีก นี่ก็คือ3ตัวตรงนะฮะ3ตัวตรง เน้นตรงแต่ว่าเราก็ต้อง ซิกแซกไว้บ้างนะฮะซิกแซกไว้บ้าง ชุด3ตัวบนรัฐบาล วันที่1เดือน11 67นะฮะ รัฐบาล <laughs> ต้องเขียนด้วย ก็มี140 180 145 185 840 845 880 885 ชุดกัน จะกันก็ได้ไม่กันก็ได้นะฮะก็240 245 280 285 ชุดเน้นมีอยู่4ชุดนะฮะก็มี140 180 840 880นะฮะ มีแค่นี้แหละหวยรัฐบาล ชุด3ตัวตรง140นั้นเน้นตรงนะฮะ เพราะว่า1ดับหลัก10 2 1ดับหลัก10 3สูตร หลัก10บนนะฮะแล้วก็1ดับหลักหน่วย บน2สูตร คงเหลือ100บนไม่ดับเลย ส่วน2นั้น ที่ให้เป็นชุดกันก็เพราะว่า2ติดดับ2ติดดับนะฮะ2ติดดับ หลักร้อย ส่วน10หน่วยนั้นดับ เหลือแต่หลักร้อยที่ว่าผมลงตัวหนังสือสีแดงไว้ว่า มันเคยหลุด นะฮะ ดับ2แต่สูตรนี้มันเคยหลุด แล้วก็ลงตัวหนังสือสีแดงไว้แล้วก็เอาไปไว้เป็นตัวกัน เป็นตัวกันนะฮะ ที่บอกไปเมื่อคืนนะฮะ ดับ10บนได้เด่น5ตัวดับหน่วยบนได้เด่น5ตัวนะฮะ ได้1 4 1 4 0นะ1 4แล้วก็0 0ชน1ชน เอามาจากนี่นะฮะแล้วก็สูตรดับของผม ซึ่งมันดับ มันเหลือ140 180 ก็เลยจัดตรงไปให้ส่วนท่านจะแทงตรงหรือว่าแทงอ้อมแล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่านนะฮะพรุ่งนี้2ตัวบน2ชุด นะฮะ <coughs> แล้วก็กันชุดหนึ่ง กันก็เอา2มากันแหละแต่ว่าไม่กันก็ได้นะแต่ว่าเอา2กันไว้หน่อย <coughs> เอา2ที่มันดับล่างได้ดับหลัก10ดับหลักหน่วยมากันไว้หน่อย ก็ เข้ามาดูแล้วกดติดตามนะฮะบอกเพื่อนๆด้วยแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วย แชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะฮะท่าน ผมก็ลงคลิปมาเยอะแล้วบอกไปหลายครั้งแล้วว่า ใครเขาทำได้ตังค์แต่ผมทำไม่ได้ตังค์ผมทำเพื่อ ให้คนที่ไม่เคยถูกหวยได้ถูกหวย ให้คนที่ จะแทงผิดให้เป็นแทงถูกนะฮะก็คือให้ตัวดับไป ใครที่ลงตัวดับมาผมจะสวนไปทันทีนะฮะถ้าผมเห็นว่า สิ่งที่ท่านเอามาลงนะมันดับ เพราะหวยนั้นมันไม่แน่นะฮะบางทีก็ คือเซียนปลอมนะฝ่ายเจ้ามือแหละพูดกันเลย เขาเอามาลงให้แทง เพื่อเขาจะได้กินแบบนิ่มๆผมก็ต้องแย้งไปเป็นของธรรมดา <coughs> ว่าตัวนี้มันดับคราวที่แล้วบอกว่า8ดับ5ดับ8ดับบน5ดับล่าง ผมก็พูดไปใครจะเกลียดก็เกลียดไป แต่ว่าผมพูดในสิ่งที่ถูก และผมทักไปทุกครั้งนี่ไม่เคยพลาดเลยฮะตั้งแต่ปี61มาแล้ว <coughs> ผมบอกว่าดับมันก็ต้องดับ คือมันดับจริงๆมันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรปากพระร่วง <coughs> ทั้งที่เลขอ่ะบางทีมันก็ไม่น่าดับแต่ว่าผมพูดไปว่าดับมันก็ดับจริงๆ ทุกครั้งเลยใครดูคลิปผมมาก็คงจะรู้ คลิปนี้ก็ ใครอยากจะร่วมทำบุญนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาเจ้าหนึ่ง ทำบุญทอดกฐินวัดน้องขุนแต่ว่าผมไม่ได้ทอดที่วัดน้องขุนวัดเดียวนะฮะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็ 4-5 วัดแล้ว ยังไม่รวมวัดปากคลองมะขามเท่าผมยังไม่ได้รู้ว่า ทอดวันไหนแล้วก็วัดดอนเจดีย์ปีที่แล้วผมก็ทอด นะฮะทอดหลายวัด <coughs> ปีนี้ก็วันที่3ไปกาฬสินธุ์นะฮะไปวัดหลวงปู่มหาศิลา แล้วก็วันที่10วันอาทิตย์นะฮะวันที่10ก็วัดหลวงพ่อกวยวัดโกศิตารามจองไว้2กอง จ่ายตังค์แล้วนะฮะ <coughs> ท่านช่วยมามันก็สมทบนะฮะสมทบ เพราะว่าเงินที่เหลือ ผมก็จะ ไปทอดที่วัดหลวงปู่ฮะวัดหลวงปู่เพราะว่าวัดหลวงพ่อกวยจ่ายตังค์แล้วหลวงพ่อเงิน <coughs> ก็จะทำพุ่มเล็กๆไปพุ่มหนึ่งเพราะว่าผมจ่ายตังค์ไปแล้วเหมือนกัน คลิปนี้0202062208 398นะฮะเลขบัญชีบุญนะฮะบัญชีบุญ02ออมสินออมสิน 020262208398ใครที่อยากจะเข้าไลน์อยากจะเข้ามาขอตัวเลข <coughs> ก็ อะไรอะ0922534286นะฮะเบอร์โทรเบอร์ไลน์แต่มันเข้าไลน์ไม่ได้ เพราะว่าโดนอะไรไปแล้วก็โทรมาแล้วเอาเบอร์ที่มีไลน์ของท่านโทรเข้ามา เดี๋ยวผมจะทัก ไลน์ไปเองนะฮะทักไลน์ไปเอง <coughs> อย่าลืมนะฮะฮานอยถ้าเชื่อผมได้ทุกวันนะวันนี้เจ๊ตุ๊กก็ได้อีกเมื่อวานได้ไป4ฮานอยวันนี้ได้ไป2หรือ3ฮานอยนี่แหละ <coughs> แต่ว่าฮานอยหลังอะเต็มๆเพราะว่าผมให้4กับ6ไป หวยออก4 4 6บนก็ทั้งรูดทั้งวิ่งก็ฟันไป ทั้งรูดทั้งวิ่งก็ฟันไปผมบอกให้เล่นตัวละ100ไม่เชื่อผมถ้าเชื่อผมอะหนี้สิน 5-6 แสนหมดไปแล้ว คลิปนี้ ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามชมและขอให้โชคดีคลิปนี้ ขอให้ดูเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นโชคดีและสวัสดีครับ